อะไรนะครับ เป็นคอนเสิร์ตมหากุศลอย่างยิ่งนะครับ เป็นคอนเสิร์ต เก้าสิบเก้า ปีครูชาลี อินทรวิจิตร เป็นคอนเสิร์ตที่พวกเราวงการบันเทิงนะครับ มีความเทิดทูนครูชาลี แล้วก็มีความกตัญญูต่อครูชาลีบุคคลที่เป็นบุคคลที่เอาเป็นว่าณตอนนี้เนี่ยนะครับในวงการบันเทิงเนี่ยผมว่ามีคุณครูชาลี อินทรวิจิตรเนี่ยครับเป็นผู้ที่มีความสามารถที่สุดละนะครับไม่ว่าจะการเรื่องแต่งเพลง การกำกับภาพยนตร์นะครับหรือว่าการร้องเพลงอะไรก็แล้วแต่ ท่านสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาตินะครับ มากมายบทเพลงแต่ละบทเพลงนี้นะครับจะเจเนอเรชันไหนเนี่ยตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่ารุ่นตารุ่นยายรุ่นอารุ่นนั้นจนกระทั่งรุ่นปัจจุบันก็ยังสามารถเอาเพลงของอาจารย์คุณครูชาลีเนี่ยมาร้อง แล้วทุกเพลงเนี่ยผมเชื่อว่านักร้องที่เกิดจากการที่ครูชาลีแต่งเนี่ยหลายร้อยคน เอาเอาเพลงของครูชาลีไปร้องเนี่ยแล้วก็เกิดขึ้นมาในวงการเนี่ยหลายร้อยคน เพราะฉะนั้นวันที่ สิบสี่ นะครับ วันอาทิตย์ที่ สิบสี่ นี้ก็ขอฝากไว้ครับ พี่น้องประชาชนชาวไทย แล้วก็ผู้ที่เป็นแฟนคลับนะครับของครูชาลีนะครับหรือจะเป็นคนในวงการบันเทิงวงการอะไรก็แล้วแต่นะครับ เรามาร่วมกันช่วยกันครูชาลีนะครับผม
คะไหน
มีร้องกับเขาไหม ถ้าผมได้ร้องเพลงของครูชาลีถือว่าเป็นเกียรติประวัติของผมมากนะครับ แต่ด้วยความที่นักร้องหลายคนนะครับ และหลายท่านมีความสามารถมากมาย ก็ให้เขาร้องเถอะครับนะฮะอย่าให้บินไปร้องเลยนะครับเดี๋ยวจะเสียชื่อครูชาลีนะครับ เพราะฉะนั้นวันนั้นผมได้เข้าไปในงานก็ถือว่าเป็นเป็นสิ่งที่แบบมีเกียรติสำหรับผมมากแล้วนะครับ อาจจะไปร้องเพลงเพลงหมู่นะครับ เพลงป่าลั่นจะมีเพลงหนึ่งที่ร้องหลายๆคน ขอแทรกสักนิดหนึ่งนะครับ เพื่อเป็นเกียรติประวัติของวงการของวงตระกูลผมวันนั้นจะมีร้องด้วยครับผม
ยังเห็นตัวพี่ท็อปเองถ้าเกิดว่าครูครบถึงหนึ่งร้อยปีพี่ท็อปจะให้หนึ่งล้านบาทอันนี้ยังไงครับพี่
ผมประกาศไว้เมื่อประมาณสักปีตอนที่ครูชาลีอายุ เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบเจ็ด นั้นผมที่ผมพูดเพราะว่าผมอยากจะให้กำลังใจครูชาลีให้ท่านได้รักษาสุขภาพ เพื่อจะได้อยู่ครบร้อยปีจะได้เงินหนึ่งล้านบาท ผมพูดจริงๆ แล้วผมก็ทำจริง
อืม
ถ้าปีหน้าคุณลุงชาลีนะครับ ออกมารับเงินผมได้หนึ่งล้านบาท ผมจะมอบให้เลยทันที ถือว่าเป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นผู้ที่อยู่ในวงการเนี่ย ถ้าถ้าพูดถึงกับแม่มาลาสีอิสลางกูล แม่มาลาสีปีนี้ครบหนึ่งหนึ่งร้อยปีเหมือนกัน
คุณพระถึงแน่นอน ถึงแน่นอนพี่ถึงแน่นอน
ไม่
ถึงแน่
ช่วยเช็คช่วยช่วยเช็คครูชาลีหน่อยว่าตอนนี้ พูดว่าเดินมารับเงินปุ๊บนี่หล่นหล่นลงมาเลยอ่ะ ขอให้ท่านได้ได้อยู่เถอะครับนะจะร้อยปีร้อยหนึ่งปีสองปีพวกเราก็ก็ จะดูแลท่านเองนะครับจะดูแลท่านเองเพราะว่าถือว่าเป็นผู้ที่มีความสามารถจริงๆนะครับทุกเพลง ทุกคอนเสิร์ตทุกอย่างนะฮะก็ถือว่าเราเรา เราเราได้ฟังแล้วก็มีความสุขประชาชนทุกคนได้ฟังที่ครูแต่งมาก็มีความสุขเพราะฉะนั้นหนึ่งล้านบาทเนี่ย ผมยอมเลยเงินส่วนตัวด้วยนะครับจะมอบให้นะฮะ ก็เห็นว่าเห็นมีพี่พรพิมล มั่นฤทัยนะโคลิเซียมจะช่วยสักห้าแสน
<laughs> อย่างสมมติว่าพออาครบถึงร้อยปีปุ๊บอ่ะพี่จะเข้าไปหาอะไรไหมไปไปมอบเลยให้
ผมเข้าไปหาไปมอบเลยครับ
เมื่อไหร่แล้ว
นี่ นี่อยู่มาตั้ง
ใช่โทรโทรศัพท์
หลายชั่วโมงนะไม่เป็นไรเลยนะ
โทรศัพท์หน่อยแล้วใครโทรศัพท์หน่อย
พี่พรครับเช็ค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 ครูชาลีเลยว่าอยู่ไหม สองครั้งแล้วครับว่ารับเงินล้านเนี่ยลน
สองครั้ง
ลนสองครั้งแล้วครับ ผมว่า
เออก็ถ้าเกิดว่าครบปุ๊บอานี่จะเดินทางเข้าไปเลยใช่ไหมครับอันนี้
จะเดินทางเข้าไปเลยครับ
อืม
ก็คงเป็นปีหน้าเดี๋ยวผมเช็คเลยว่าวันเกิดท่านวันไหนนะครับปีหน้าครบร้อยปีปุ๊บ เงินสดหนึ่งล้านบาทมอบให้ทันทีครับผม
ตั้งใจมอบให้ในวันเกิด
วันเกิดของครูชาลีก็ให้ร้อยปีพอดีครับ
อยากให้หนึ่งล้านบาทนี้เอาไปทำ
อยากให้คุณชาลีทำอะไรก็ได้เพราะคุณรับแล้วก็เป็นเรียกมีกำลังใจให้คุณชาลีคุณชาลีอาจจะไปทำบุญไปซื้อนู่นซื้อนี่ในการทำบุญก็ยินดีผมก็ยินดีครับที่จะมอบให้
พี่เองได้มีอัปเดตอาการ อยู่บ้างไหมคะ
ก็เมื่อกี้ต้องถามอยู่เหมือนกันเพราะว่าก็รู้สึกเป็นห่วงนะครับว่าว่าเจาะคอแล้วนะฮะเจาะคอก็อะไรละอาจจะดีขึ้นนะครับถ้าเราคิดในแง่บวกอะไรอาจจะดีขึ้นเพราะอาจจะทำให้ ครูชาลีกลับมาพูดได้กลับมา ให้ความบันเทิงอะไรเหมือนเดิมได้นะครับก็ อาการเมื่อตรงสักสองสามเดือนที่แล้วน่าเป็นห่วง แต่ตอนนี้ดีขึ้นดีขึ้นมากครับ
จริงๆอย่างค่าใช้จ่ายในเรื่องของการดูแลของเชนเนี่ยคือมันอยู่ในสภาพคล่องไหมหรือว่า
ตอนนี้ค่าใช้จ่ายของครูชาลีเนี่ยพี่พรพิมล มั่นฤทัย แห่งโคลิเซียมฟิล์มเป็นคนที่ออกให้ทั้งหมดดูแลทั้งหมดจะเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะฮะดูแลให้ทั้งหมดรู้สึกว่าตอนนี้ ผมไม่แน่ใจนะครับว่าค่าใช้จ่ายเนี่ยผมว่าน่าจะเยอะ แต่พี่พรบอกไม่เป็นไรเพื่อครูชาลีและพี่พรจัดการให้ทั้งหมดครับผม
ครับผมขอบคุณครับ ไม่ได้เลยนะเนี่ย
พูดเรื่องเงินไม่ได้เลย
<laughs>
เดี๋ยวสื่อคนไหนที่จะสัมภาษณ์พี่หลุยดาวใจนะคะ เดี๋ยวต่อได้เลยนะคะ
การเรียนตัวเรื่องพี่ท็อปครับ พี่ท็อปครับ ไม่ได้ขอเรียนลงเข้าไม่ได้ที่เอาอะไรเดี๋ยวไม่เกี่ยวก็ได้นะแต่ไม่ได้เอาอะไรใช่ไหมล่ะ
ไม่ได้ถามพี่พร พี่พรครับ ครูชาลีเกิดวันที่เท่าไหร่ครับ